สถานการณ์ปัจจุบันพบว่าสัดส่วนของผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นทั่วโลกอย่างรวดเร็ว ขณะเดียวกันก็พบว่าแม้จะมีอายุยืนยาวมากขึ้น สัดส่วนของผู้สูงอายุที่อยู่กันตามลำพังมีแนวโน้มสูงขึ้นเช่นกัน ส่งผลให้ความต้องการด้านการบริการของผู้สูงอายุ ต้องกระจายอย่างทั่วถึง ครอบคลุมทุกพื้นที่ของประเทศไทย โดยอาศัยความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายภาครัฐ ภาคประชาชน จิตอาสา องค์กรเอกชน มูลนิธิ และชมรมต่างๆ ที่สามารถเกื้อหนุนให้ความช่วยเหลือ ด้วยจุดมุ่งหมายเดียวกันว่าผู้สูงอายุไม่ใช่ภาระของสังคม แต่เป็นพลังและกำลังใจที่สำคัญให้กับสังคม ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุจังหวัดนครพนม ตั้งอยู่เลขที่ 188/1 ถนนสุนทรวิจิตร ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม เดิมเป็นที่ตั้งของอาคารพุทธสมาคมจังหวัดนครพนม ที่ได้รับอนุญาตให้รื้อถอน และในปี 2558 กรมกิจการผู้สูงอายุ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้ขออนุญาตใช้ที่ดินจากกรมธนารักษ์ เพื่อก่อสร้างอาคารขนาด 3 ชั้น โดยคุณหญิงวรรณาสิริวัฒนภักดี บริษัทเบอร์ลี่ยุคเกอร์จำกัดมหาชน ได้บริจาคเงินสนับสนุนการก่อสร้างอาคารจำนวน 18,119,678 บาท 60 สตางค์ มอบผ่านพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ เพื่อให้เป็นศูนย์ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต และส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุของจังหวัดนครพนม และจังหวัดใกล้เคียง โดยมีพิธีวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 11 ตุลาคม 2558 และเปิดให้บริการตั้งแต่เดือนตุลาคม 2559 เป็นต้นมา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นศูนย์กลางการให้บริการผู้สูงอายุ เป็นที่แลกเปลี่ยนประสบการณ์และสร้างสรรค์ภูมิปัญญา เพื่อให้ผู้สูงอายุสามารถดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข และมีคุณภาพชีวิตที่ดี ทั้งนี้มีเป้าหมายสำคัญในการบริการครอบคลุมทั้ง 5 มิติ ได้แก่ ด้านสุขภาพ ด้านสังคม ด้านเศรษฐกิจ ด้านสภาพแวดล้อม และด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศ อาคารศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิต และส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุจังหวัดนครพนม เป็นอาคาร 3 ชั้น ประกอบด้วย ห้องบริหาร และห้องบริการด้านต่างๆ เช่น ห้องส่งเสริมสุขภาพ ห้องเสริมสวย ห้องบริหารสมอง ห้องสมุด ห้องศิลปะวัฒนธรรม ห้องผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาผู้สูงอายุ ห้องคาราโอเกะ และห้องประชุม นอกจากจะให้บริการผู้สูงอายุด้านต่างๆแล้ว อาคารแห่งนี้ยังเป็นที่ทำการขององค์กรและชมรมต่างๆ ด้านผู้สูงอายุ ได้แก่ สมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย ประจำจังหวัดนครพนม มูลนิธิศรีโคตบูรณ์ ชมรมคลังสมอง และโรงเรียนผู้สูงอายุ 19 การดำเนินงานของศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุจังหวัดนครพนม มีการบริหารจัดการ โดยการแต่งตั้งคณะกรรมการที่ปรึกษา โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานคณะกรรมการ และคณะกรรมการบริหารศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิต และส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุจังหวัดนครพนม เป็นผู้ขับเคลื่อนแผนงาน โครงการ และกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้การดำเนินงานมีประสิทธิภาพ จึงมีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิต และส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุจังหวัดนครพนม ประกอบด้วย คณะกรรมการด้านส่งเสริมสุขภาพ ด้านการมีอาชีพและการมีรายได้ ด้านนันทนาการและการกีฬา ด้านศิลปะวัฒนธรรมและศาสนา ด้านการศึกษาและการเรียนรู้ และด้านการประชาสัมพันธ์ ผลการดำเนินงานจัดกิจกรรม 5 มิติ ประกอบด้วย มิติที่ 1 ด้านสุขภาพ มีการตรวจสุขภาพประจำปี และตรวจคัดกรองสุขภาพเบื้องต้น ให้กับสมาชิกและนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุ 19 อย่างน้อยปีละ 1 ครั้ง มีการให้บริการนวดแผนไทย และห้องออกกำลังกายด้วยอุปกรณ์ที่ทันสมัยแก่สมาชิกผู้สูงอายุ และประชาชนทั่วไป รวมทั้งมีการจัดประชุมวิชาการด้านสุขภาพ นอกจากนี้ยังมีผู้สูงอายุที่เป็นสมาชิกของศูนย์ ร่วมกลุ่มกันเป็นชมรมด้านส่งเสริมสุขภาพการออกกำลังกาย ได้แก่ ชมรมรำกระบอง ชมรมลีลาศ ชมรมไลน์แดนซ์ ชมรมเปตอง ชมรมวูดบอล ชมรมผู้สูงอายุบ้านใต้ และชมรมผู้สูงอายุบ้านเหนือ มิติที่ 2 ด้านเศรษฐกิจ มีการส่งเสริมอาชีพและการมีรายได้ให้กับผู้สูงอายุ โดยการจัดอบรมและเพิ่มทักษะด้านต่างๆ ที่สามารถนำมาเป็นผลผลิตที่เพิ่มรายได้ และลดรายจ่าย ได้แก่ การทำดอกไม้ประดิษฐ์ ดอกกันเกราซึ่งเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดนครพนม ได้มีการตั้งกลุ่มรักกันเกราเพื่อฝึกฝนความเชี่ยวชาญในการผลิตดอกกันเกราจากดินไทยในรูปแบบต่างๆ ล้วนแต่มีความปราณีตสวยงาม มีการประดิษฐ์ต้นโพเงินและต้นโพทองที่สวยงาม นิยมนำไปถวายวัดในเทศกาลต่างๆ การทำกระเป๋าปิ๊กแป๊กด้วยผ้าทอมือพื้นเมือง ผู้สูงอายุที่มีความตั้งใจและมีทักษะด้านงานผ้าจึงตั้งกลุ่มฮักงานผ้าขึ้นภายในศูนย์ ผลิตภัณฑ์กระเป๋าปิ๊กแป๊กสามารถผ่านการคัดเลือกจากกรมกิจการผู้สูงอายุ ให้เป็นผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาผู้สูงอายุต้นแบบของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และทำข้อตกลงกับห้างเซ็นทรัลให้วางจำหน่ายเพื่อส่งเสริมผลิตภัณฑ์ของชุมชน มีการอบรมการทำอาหารประเภทต่างๆ สามารถนำไปเป็นอาชีพเสริมรายได้ให้กับผู้สูงอายุ โครงการส่งเสริมอาชีพมัคคุเทศก์ท้องถิ่นสำหรับผู้สูงอายุ ปัจจุบันมีมัคคุเทศก์ท้องถิ่นจำนวน 45 คน สามารถเป็นผู้นำการท่องเที่ยว และบอกเล่าถึงความเป็นมา ตลอดจนประวัติศาสตร์ของจังหวัดนครพนมได้เป็นอย่างดี มิติที่ 3 ด้านสังคมและวัฒนธรรม ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพจังหวัดนครพนม ได้สนับสนุนช่วยเหลือสังคมในทุกด้าน รวมทั้งส่งเสริมประเพณี วัฒนธรรมที่ดีงามอย่างต่อเนื่อง เช่น โครงการสวดมนต์ทำวัดเย็นทุกวันอาทิตย์ ในวัดเขตเทศบาลเมืองนครพนม ช่วงเทศกาลเข้าพรรษา และโครงการส่งเสริมและอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นอีสาน มิติที่ 4 ด้านสิ่งแวดล้อม มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุ ให้สะอาด สะดวก และปลอดภัยในการเข้าใช้บริการ มิติที่ 5 ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศ ได้มีการอบรมการขายออนไลน์ให้กับกลุ่มต่างๆ เพื่อให้ต่อยอดจากการมีผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาผู้สูงอายุ การอบรมการถ่ายภาพและคลิปวิดีโอ และการใช้แอปพลิเคชันที่สำคัญสำหรับผู้สูงอายุ กิจกรรมสำคัญที่ดำเนินการในศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิต และส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุจังหวัดนครพนม คือ โรงเรียนผู้สูงอายุนครพนม 19 ซึ่งประกาศจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 6 มีนาคม 2561 ปัจจุบันมีผู้จบการศึกษาตามหลักสูตรจำนวน 6 รุ่น โรงเรียนผู้สูงอายุนครพนม 19 ดำเนินการภายใต้คำขวัญ สูงวัยอย่างมีคุณค่า ชราอย่างมีความสุข และมีวิสัยทัศน์ สูงวัยมุ่งพัฒนาชีวิต มีจิตอาสา เพื่อเสริมคุณค่าอย่างยั่งยืน โรงเรียนผู้สูงอายุเป็นพื้นที่เรียนรู้และถ่ายทอดประสบการณ์ ภูมิปัญญา และวัฒนธรรมท้องถิ่น ให้ดำรงสืบทอด รวมทั้งเป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุ มีส่วนร่วมในการทำประโยชน์ต่อชุมชน และสังคม เสริมสร้างศักยภาพ คุณค่า ภูมิปัญญาผู้สูงอายุให้เป็นที่ประจักษ์และเป็นที่ยอมรับ ส่งผลให้ผู้สูงอายุมีความสุข ทางกาย และจิตใจ มีสุขภาพที่ดี ไม่เป็นภาระให้กับลูกหลาน ผลงานดีเด่นและรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ รางวัลเลิศรัฐ สาขาการบริหารราชการแบบมีส่วนร่วม ประจำปี 2561 ประเภทรางวัลสัมฤทธิผลประชาชนมีส่วนร่วม จากคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ รางวัลเชิดชูเกียรติโรงเรียนผู้สูงอายุต้นแบบจังหวัดนครพนม ชมรมคลังสมองได้รับโล่เชิดชูเกียรติเป็นชมรมผู้สูงอายุเข้มแข็ง จากกรมกิจการผู้สูงอายุ ผลิตภัณฑ์ดอกกันเกราได้รับรางวัลเป็นผลิตภัณฑ์ทอฝัน กระเป๋าปิ๊กแป๊กผ้าทอมือพื้นเมือง ได้รับการคัดเลือกเป็นผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาผู้สูงอายุดีเด่น ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิต และส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุ มีบทบาทสำคัญในการสร้างคุณค่า และพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุในทุกๆด้าน ให้มีอายุยืนยาว และมีความสุขตลอดช่วงชีวิต อยู่เป็นขวัญและกำลังใจให้ลูกหลานสืบไป